ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ ດົນແລ້ວບໍ່ໄດ້ພໍ້ນີ້. ນີ້ມາດູດສະ ດູດສະກັບຫົວໜ້າເພິ່ນຄືເກົ່ານີ້.
ນີ້ງູແສງ
ງູແສງເນາະ ງູແສງ.
ມັນຢ້ຽນເດ້ ງູແສງ.
ກະດູດແຕ່ເຊົ້າພຸ້ນພີ່ນ້ອງ ໄດ້ກໍບໍ່ຫຼາຍ ເປັນເຄາະຊຸດທີສອງເນາະ ດູດເທື່ອທີສອງ ແຫ້ງໜ້ອຍໜຶ່ງລະ. ພັກກິນເຂົ້າ ພັກກິນເຂົ້າສວຍກໍປະມານ 2 ໂມງເຄິ່ງເນາະ 2 ໂມງເຄິ່ງ 3 ໂມງຍັງ. ໜ່ວຍທີສອງກຳລັງດູດພີ່ນ້ອງ ໜ່ວຍທີສອງກຳລັງດູດນີ້ ໜ່ວຍນັ້ນດູດແຮງລະ. ບໍ່ໄດ້ຫຼາຍປານໃດ ບໍ່ໄດ້ຫຼາຍປານໃດ ໄດ້ໜ້ອຍໜຶ່ງ ສ່ຳພໍກິນ ພໍກິນເລັກໆນ້ອຍໆ. ຊຸມກັນ ຊຸມກັນ ນີ້ເຂົ້າຊຸມກັນ. ກໍໄດ້ແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ. ໂອ້ ໂຕໃຫຍ່ໆ ໂຕລະໂລກໍມີພີ່ນ້ອງ. ປາດຸກ ຫອຍເນາະ ອຽນອີ່ຫຍັງເນີ້ຍ ປາປິວປາຫຍັງ. ໂອ້ ນີ້ໆ ເບິ່ງຫອຍຈູບພີ່ນ້ອງ ຫຼາຍ ຫອຍຈູບ ຫອຍຈູບກັບຫອຍກິນເຂົ້າຫຼາຍພີ່ນ້ອງ. ບັດນີ້ກໍຊິນັ້ນແຫຼະ ພໍດີເພິ່ນເຮັດກິນ ກິນແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ກິນເຂົ້ານຳກັນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ກ້ອຍປາຊິວພີ່ນ້ອງ ປີ້ງປາ ກິນຊຸມກັນ ຊຸມກັນ. ມາ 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 ໃຜຢູ່ໃກ້ມາກິນນຳກັນເດີ. ໂອ້ ແມງວັນນີ້ອັນຕະລາຍຫຼາຍ. ມາ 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 ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ ກ້ອຍແຊບ. ເອົາຄຳນີ້ກ່ອນ. ແຊບ ແຊບ. ແກ້ຄາວ ແກ້ຄາວພີ່ນ້ອງ. ນ້ຳມະຂາມ ນ້ຳມະຂາມແກ້ຄາວ. ເອົາເລື່ອງຫົວໜ້າຄົນນີ້.
เผ็ดดี
หลอดมันจะยังจัง
อืม
3 โล 20,000 จะมาขาย2
ครับคุณสาม
เอามา
โล 10,000
พูดเข้ามา
มันก็ได้
แล้วก็ตูดเข้ามา
ฝากแม่สร้าง
เอามาตู้ๆเอากันหลายคน
เดี๋ยวหาเจ้าของแล้ว
หลายเทื่อได้หลายคน เออ ปลาได้ปลาก็หยับไปตูดไป
ป้าน เอาบ่วง
เอาไปเส้นเอาวะ
สูตรอะไรเออก้อย
แซ่บพี่น้องแซ่บ
เอาบ่วง
เอาดูเจ้า
หน่อยเอารู้ ให้เรา เอ๊ะปะ
เรียนกัน
คือเมียผัวเขาอยู่บ้าน
เอาละบอกไว้
เผ็ดเผ็ด
เจ้าสีคอย
สีมือกล้องได้แบบนี้
คำละหน่วยเนาะ
เผ็ดนี่ก็คือมาสั่น
ระวังตำมานั่งความคือของเขาค่ะเนี่ยกู
มันหนาวมันหด
เออ
มาตำเจาะนะมาตำเจาะนี่
ก้อยปลาซิวแซ่บหลายพี่น้อง
อาชีพใช้กับซาเจ้า ไม่บอกว่าจะสู้กัน
ลูกโดดเดี๋ยวลูกโดดเดี๋ยว
เออพ่อเที่ยว
ได้น้ำพุ่นมันก็สิไหลมาหาเขาคือเก้านี่ละ
ก็บอกว่าหน่วยคำละหน่วยเหรอ
อย่ามา ตูดทำไมไม่ทำให้ เอาดู ลายเจาะแผ่นเพิ่น
เอาเจียว
จกเข้าพี่เด้อกำนี้มันจังเหี่ย
แล้วกล่องนะกล่องมันเข้าอ่ะ
มันแข็งเข้าอ่ะมาเหมือน แข็งไว้
มันขัก
เพื่อนแล้วนี่กับปลาซองเนาะนี่เขาได้กินก้อยปลาซิวสองสามคำมาก่อนนะมา
เฮ้ยเอาไป
อื
สู่เลยตอน
ม
อันนี้
อืม
ร้านเป็นไงผม
เราพักใจ
บาดนาบ่เลยการเฮ็ดแล้วพวกเฮ็ดตายหูตายห้าแล้วพวกมักเป็นอยู่นี่ ว่าจะจัก บนพักมา แล้วพากันม่นขอเลขกันอยู่นี่
ศาลานอกวัดมันศาลาพี่ไต้หง โอ้อันนี้ก็ได้
เขาก็กินดีคือกันเออโก้โก้เจ้ากินไป
อ้ายแสบปาก
กิน ปิ้งปลานี่เดี๋ยวเอา
กินรอด
สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงนี้เนาะพี่น้องเนาะ
อันนี้ก็บ่
แบตเตอรี่ก็บ่เป็นใจเด้
เจ้าขัวขัวขัวให้แม่
เอาไว้พอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้